ลูกสาวแม่พันธุ์ <coughs> ล็อตแรกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ใกล้หมดอายุขัยแล้วนะครับ เริ่มว่ายน้ำไม่ไหวแล้วนะครับผม ตัวนี้ชื่อ วาย บี นะครับ วาย บี ก็ย่อมาจาก Yellow Black นี่แหละครับ เป็นแม่พันธุ์หางเหลืองตัดดำนะครับผม ก็เลยตั้งชื่อเป็น วาย บี ก็นี่นะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับว่ายน้ำไม่ไหวแล้วนะฮะ ก็เตรียมตัวใกล้หมดอายุขัยในเร็วๆนี้นะครับ ก็บอกลากันล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ น้อง วาย บี นะครับ ลูกสาว ลูกสาว ก็พยายามขึ้นมาเกยตื้นบนสาหร่ายนะครับ เพราะว่าว่ายน้ำไม่ไหวแล้วนี่นะครับ ไม่ดิ้นแล้วนะครับ ไม่มีแรงดิ้นแล้ว อ่ะ โอเค น้องก็คงจะหาที่พักร่างกายแล้วก็กลับดาวในเร็วๆนี้นะครับ โอเค น่าจะอยู่บนนี้แหละ บ๊ายบาย น้อง วาย บี ลาก่อนลูกสาว